สามีรับราชการ
ค่ะ
ต้องมาราชการที่กรุงเทพนัดกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งตัว
เออ อ่าอ่า
อืม
ป้าแมวก็ติดรถติด
รถสามี
ติดตามมาด้วยติดตามมา
อ่า
ค่ะ
ด้วยแต่
อ่า
การมาของเขาในครั้งนั้นเนี่ยคือตัวของสามีมีบ้านญาติอยู่
ค่ะ
แถวสมุทรปราการ
อ่า
อืม
ก็เลยให้จะมาพักที่บ้านญาตินะครับปรากฏว่ามาถึงในช่วงเย็นนะครับพอมาถึงช่วงเย็นเสร็จปุ๊บสามีก็มาส่งส่งแล้วตัวของเขาก็รีบต้องรีบออกไปพบปะเพื่อนๆแล้ว
ค่ะ
ก็ทิ้งให้ป้าแมวอยู่เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าในบ้านเนี้ย
อืม
มีคนอยู่สองคน
ค่ะ
นะครับเป็นคุณป้าคนหนึ่งแล้วก็คุณยายคนหนึ่งที่แกเป็นอัมพาต
อืม
เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับก็ส่งสามีไปทำงานและสามีดันลืมโทรศัพท์ไว้ด้วยนะ
ค่ะ
อยู่ที่ป้าแมวอันนี้ผมเล่าข้ามๆไปไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แกก็เดินเข้าไปสำรวจในบ้านหลังจากที่ส่งสามีไปทำงาน
อืม
ในบ้านเป็นลักษณะแบบนี้เป็นบ้านสองชั้น
อืม
นะครับสร้างแปลกๆมีห้องโถงตรงกลางนะ
ค่ะ
แล้วก็รอบๆเนี่ยมันเป็นเหมือนทางเดินวนอะ เป็นทางเดินวนและของที่ประดับตกแต่งในบ้านเป็นของที่
อืม
รูปคนตาย
อืม
หุ่นแตกสารหัก รองเท้าเศษผมเศษผ้าที่นอนเก่า
ค่ะ
รวมอยู่ในบ้านหมดเลยคือต้องบอกว่าลูกชายของบ้านเนี้ย
อืมอืม
ค่ะ
เขามีปัญหาทางทางจิต
คือ
อ๋
อ๋อเขาชอบไปเก็บเข้ามา
ไปเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปเจอเข้ามาอยู่ในบ้าน
อ โอ้ย โอ้โฮ
เข้าใจแล้วคือไปเดินเที่ยวตรงไหนเห็นคน
ค่ะ
เจอใช่
คนคนเอาสารไปทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ก็ไปเก็บเข้ามา
ถูกต้อง
ไปเก็บไอ้นางลงนางรำก็ไปเอาเขาเข้ามา
อาณาจักร
ทุกอย่างนะครับทั้งศาลพระอะไรทุกอย่างอยู่ใน
ค่ะ
เออเออเออ
นั้นหมดหมวกกันน็อกอย่างเงี้ย
ยังไปเอามาเลย
ค่ะ
แต่อยู่เรียงอยู่ในบ้านเต็มไปหมด
เอ
เออ
ซึ่งทุกชั้นที่ป้าแมวเขาเดินสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีห้องไหนที่น่านอนละข้างบนมันเป็นห้องเหมือนกับสมัยก่อนบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นห้องเอาไว้เปิดสอนลำไทย
อ ๆ
ครับ
ก็จะเป็นบานกระจกอะแล้วบานกระจกมันก็จะมีชุดไทย
อืม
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 วางอยู่สองอันแล้วบานกระจกมันรอบอะใครจะกล้าไปนอนในนั้น
ค่ะ อืม
สิ่งเดียวที่เขาจะนอนได้คือต้องมานอนกับคุณยาย
ค่ะ
ที่แกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตข้างล่าง
ครับ
อืม
แต่วันนั้นแจ็คพอตคุณป้าที่เคยดูแลคุณยายประจำเห็นว่าป้าแมวเนี่ยเขามาอยู่บ้านหลังนี้ละ
อืม
ก็เลยขออนุญาตออกไปหาเพื่อนเซเว่นข้างนอก
อา
ค่ะ
ก็ฝากป้าแมวบอกเดี๋ยวออกไปเซเว่นแป๊บนึง
ค่ะ
ป้าแมวก็โอเคจนเวลามันผ่านไปออกไปนานมาก
อืม
จนมันค่ำมันมืดฮะยังไม่กลับมา
ค่ะ เออ
ก็ต้องถึงเวลานอนละป้าแมวก็เลยเลือกที่จะนอนกับคุณยาย
อืม
อืม
คุณยายนอนบนเตียง
ค่ะ
ป้าแมวนอนข้างเตียง
ค่ะ
แกหลับไปตอนไหนไม่รู้ แกได้ยินเสียงก่อน อันดับแรกคือเป็นเสียงเดินลงมาจากบันได ชั้นสองของบ้านเป็นเสียงฝีเท้าคน
อืม
ครับ
เดินตึกตักตึกตักตึกตักลงมา
เออ
อืม
ไม่พอมีเสียงฝีเท้าเด็กที่เขาบอกเป็นเสียงฝีเท้าเด็กเพราะมันมีเหมือนกับกำไล
ติ๊กติ๊กติ๊กวิ่ง อ๋ออ๋อ
ข้อขา
อ่าอ่า
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งตามลงมาซึ่งป้าแมวแบบเฮ้ยบ้านหลังนี้กูอยู่กับยายสองคนนี่หว่า
อืม
แล้วยายก็นอนอยู่
ค่ะ
แล้วแล้วแกก็พยายามจะเงี่ยหูฟัง มองไปตรงไอ้ตรงประตูครับมันจะมีช่องอยู่ใต้ประตูอะพยายามจะมองไป
ค่ะ อืม
อืม
แล้วพักหนึ่งแกหันมาที่คุณยาย
ค่ะ
สิ่งที่แกช็อกก็คือคุณยาย เอี้ยวตัวมาทางแกแล้วก็ทำแบบ
ไป
ยาย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดอย่าทัก
ทำไมอ่ะ
คือต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ที่ป้าแมวเจอ ป้าแมวรู้เลยว่าคุณยายเนี่ยต้องเจอเรื่องแบบนี้ทุกคืนแต่แกไปไหนไม่ได้
โอ้ย
ต้องอยู่ที่นี่
ต้องฟังต้องเห็นอยู่อย่างนั้นน่ะ
เอาแต่ลูกเป็นคนไปเก็บเข้ามาทำไมไม่แก้ที่ปลายต้นเหตุวะ
คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเกิดก็มีแค่คนแก่อยู่สองคนมัน
อืม
อืม
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งคุณยายต้องนอนฟังอย่างนั้นนี่คือจาก ข้อสันนิษฐานของป้าแมว
ค่ะ
อ่า
ป้าแมวก็เห็นคุณยาย คืออย่าพูดอย่าส่งเสียง
อืม ค่ะ
แล้วแกก็ตกใจอันดับแรกคือตกใจก่อนแล้วก็ได้ยินเสียงไอ้ฝีเท้าเนี่ยมันเดิน
อืม
จากบันไดแล้วก็เดินมาอยู่หน้าประตูเว้ย
อืม
แล้วแกก็ส่อง แกบอกว่าแกสาบานเลยนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงช่องประตูอ่ะแกเห็นเป็นเท้าคนผู้หญิง เท้าดำๆเดินเดินผ่านไปก่อน
อ๋อ ค่ะ
เดินผ่านช่องประตูไปรอบนึงแล้วเดินกลับมา
อ้าย
หน้าประตูเหมือนกำลังจะเข้ามาในห้อง
เออ
ซึ่งแกก็
เออ
ทำไงว่ากระดุบกระดุบตัวเองไปดันประตูเอาไว้
ค่ะ
เออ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 
คือแกพยายามที่จะแบบ ถ้ามึงถ้ามึงเปิดกูจะดันหรือถ้ามึงดึงกูกูกูจะผลักเอาไว้คือไม่
เออ เออ
อืม
ไม่ให้มันไม่ให้มันเปิดได้
อืม
เออ
อืม
ก็ไปดึงจับประตูอยู่ไงนะผู้หญิงที่แกสันนิษฐานว่าเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ไม่ได้มายุ่งอะไรกับประตูนะแต่พยายามเดิน
อ๋อ
เดินกล้องแกงกล้องแกงกล้องแกงอยู่รอบๆนั่นน่ะ
โอ้ ค่ะ
เดินให้รู้ว่าอยู่ตรงนั้น
ใช่ จนกระทั่งป้าคนที่ออกไปข้างนอกกลับมา
ค่ะ
เมาแป๋มาเลย
เอา
เมาแป๋มาเลยซึ่งแกก็มารู้ทีหลังว่าที่ป้าคนนี้ต้องไปเมาทุกวันเพราะ
ค่ะ
เพราะ
แกต้องอยู่เจอแบบนี้ทุกวัน
เจอผี
โอ
ไปไหนไม่ได้ต้องดูแลยายอะ
้
ก็คือเพื่อความเครียดแก้เครียดก็คือไปเมาให้มันหมดเรื่องหมดราวไปซะ
ไปดื่มถูกต้องเพื่อให้ตัวเองหลับ
เออ
ค่ะ
พอป้าแมวเจอเห็นป้าคนนั้นเข้ามาคือสติแตกวิ่งออกไปจากบ้านไป
อืม
อืม
นั่งอยู่หน้าเซเว่นยันเช้า
โอ้โห
และอีกวันหนึ่งแกกลับ
อืม
แกกลับเชียงใหม่เลย
ไป
แล้วแล้วเด็กอะ
เออ
หนัก
คะพี่แจ็ค
คือเราไม่รู้นี่เราสันนิษฐานกันอย่างนี้ว่าสิ่งที่เจออะไม่รู้ว่ามาจากของชิ้นไหน
โอ
ก็เอาออกแม่งให้หมดสิ
้มัน มันหลายชิ้น
แต่ทุกวันนี้บ้านหลังนี้ไม่อยู่แล้วนะนั่นคือเหตุการณ์ณตอนนั้น
อืม
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้เท่าที่ป้าแมวเล่ามาคือบ้านหลังนี้รื้อทิ้งไปหมดแล้ว
อ๋
ไม่อยู่แล้ว
อืม
อ
เออแต่เจอจะโหหนัก
อืม
โอ้ยโอ้
น่ากลัว มันจะมีคนแบบนี้จริงๆนะ
ครับ
ไปเจออะไรเห็นอะไรก็เก็บเก็บมาในบ้าน
อืม
มีแบบ
เออ
สารเอ่อเขาเรียกว่าพระ แตกๆหักๆเรียงเต็มไปหมดเลย
มันแปลกตั้งแต่ที่พี่บอกว่าโถงอยู่กลางบ้านแล้วมันมีทางเดินวนอยู่รอบๆโถงอ่ะ
ใช่ วิกผมอย่างเงี้ยเอาไปเก็บมาเรียงไว้วิกผมสยายสยายกระเซาะกระเซิงอ่ะ
นึกว่ามีแต่ในหนัง
ห้อยอยู่เต็ม มีจริงๆอย่างที่ป้าแมวเล่าให้ฟัง
ฮ่าฮ่า
เออน่ากลัว
ขนลุก
ทำไมอ่ะ
ขนลุกที่ยายที่เป็นอัมพฤกษ์อ่ะ
พี่แจ็คมีคุณผู้ฟังบอกว่าพี่แจ็คคะมันมีช็อตหนีไปหน้าบ้านด้วย
ครับ อันนั้นมันเป็นช็อตสั้นๆคือแกหนีไปหน้าบ้านแล้วแกได้ยินเสียงหัวเราะตามหลัง เสียงหัวเราะตามหลังที่ทำให้แกต้องวิ่งหนีไปเซเว่นน่ะ
โอ
คือหัวเราะแบบสะใจอ่ะสะใจว่าเอ้ยกูหลอกมึงสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยต้องไปนั่งอยู่หน้าเซเว่น
้ เอา เออเออ อ่า
เออ
อื
ค่ะ
ม
เป็นเป็นเรื่องเล่าที่ ความน่าเชื่อถือของแกพอประมาณเวลาแกเล่าอ่ะสนุก
ครับ
อืม
สนุกน่ากลัว
ทนได้ยังไงวะคุณยายที่เป็นอัมพฤกษ์เนอะ
หนีไปไหนอะบ้านตัวเองอ่ะ
โคตรโหดอ่ะ
บ้านตัวเองอ่ะ
แล้วเป็นอัมพฤกษ์ด้วย
ใช่ฮะ
แล้วทุกวันนี้บ้านหลังนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
จังหวัดกรุงเทพ
อยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ใช่
แถวไหน
เขาบอกอยู่ที่แถวปากน้ำปากน้ำสมุทรปราการ
อ๋อเหรอเป็นบ้านเก่า
อืม
เป็นบ้านเก่าครับเป็นบ้านเก่า
ก็ต้องมีพื้นที่พอสมควรเนาะ
อืมผมว่าน่าจะมีแต่มันคงไม่มีแบบพื้นที่เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านแบบคน คนคนแก่ๆอยู่สองคนแล้วก็มีเอาไว้ให้เก็บของมันเคยมันเคยเป็นที่สอนรำมาก่อน
ลำไทย
อ่า
ใช่ฮะ
อืม
มันก็น่าจะมีพื้นที่ในบ้านพอสมควร
ค่ะ โอ
พอจะเข้า
อืม
้
ใจแล้วทำไมเขาถึงสร้างโครงบ้านแปลก
อ่
อ๋อ
ๆเพราะมันเป็นพื้นที่รำไทยมาก่อน
า อืมอืม
อ๋อมันเป็นโรงเรียน
อืม
อืม
สอนรำเหมือนเมื่อก่อนนี้แบบว่าเนาะคนมาเรียนรำ
ใช่ครับ
อื
กันอะไรเงี้ย
ใช่
ม
นี่แค่เริ่มเริ่มต้นนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหเป็นแขกรับเชิญที่แบบว่าเอาให้ฉันอยู่หมัดได้จริงๆ